สวัสดีค่ะ พี่นัทใส่ใจไบโอนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Anatomy Review ใน EP นี้นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระนาบการผ่าอาจารย์ใหญ่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พี่นัทฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ติดตามช่องชีวะใส่ใจไบโอนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพี่นัทด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเรียนคอร์ส Anatomy แบบละเอียดนะคะ แล้วก็มีกรณีศึกษานะคะในทุกระบบของร่างกาย เพื่อเอาไว้ประยุกต์ใช้ตอนที่เราฝึกงานขึ้นคลินิกนะคะ สามารถสอบถามทางด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลย แล้วก็ใครนะคะที่มีตัวหนังสือสรุป Anatomy เล่มนี้ของพี่นัทแล้วนะคะ สามารถเอามาเปิดดูประกอบกับคลิปนี้เพื่อเรียนคู่กันไปได้เลยค่ะสำหรับ EP นี้นะคะก็คือระนาบในการผ่าอาจารย์ใหญ่ของร่างกายค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมีความสำคัญนะคะ เวลาที่เราเรียนนะคะ เวลาที่เราศึกษาอาจารย์ใหญ่เราต้องทำการลงมีดเพื่อผ่าแล้วก็กรีดดูอวัยวะต่างๆ ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยมันก็จะมีระนาบหรือว่า plane ในการผ่าด้วย ซึ่งทิศทางแรกนะคะ ระนาบแรกนะที่พี่นัทจะแนะนำนะคะคุณเควินขยับมาใกล้ๆแบบนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ นี้นะคะ ระนาบแรกในการผ่านะคะ ก็คือระนาบที่แบ่ง ร่างกายออกเป็นซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวาค่ะ ซึ่งระนาบนี้นะคะ เราเรียกว่า sagittal plane นะสมมติปากกาเนี้ยคือแบบมีดใช่ปะเราลงมีดแบบเนี้ย อันเนี้ยผ่าแบ่งออกเป็นซ้ายขวา เรียกว่า sagittal plane นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าผ่าตรงแกนกลางร่างกายแบบเนี้ย ตรงกลางแบบเป๊ะๆ แบ่งซีกซ้ายซีกขวาออกอย่างเท่าๆกันนะคะ เราเรียกระนาบเนี้ยว่า mid sagittal plane เนาะจำได้ไหมเอ่ย ระนาบที่แบ่งร่างกายออกเป็นซ้ายขวาก็คือ sagittal plane ทีนี้นะคะระนาบที่2นะคะที่แบ่งร่างกายออกเป็นทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ก็คือเอามีดลงแบบเนี้ยโจ๊ะอย่างเงี้ยนะคะ แบ่งร่างกายออกเป็นด้านหน้าและด้านหลัง สมมติถ้าคุณเควินหันข้างแบบนี้นะคะ แล้วเราลงมีดผ่าแบบนี้ฟึบก็จะแบ่งร่างกายของคุณเควินเป็นทางด้านหน้านะ anterior ใช่ปะแล้วก็ posterior นะคะ plane นี้หรือว่าระนาบนี้นะคะ เราเรียกว่า coronal นะคะ หรือว่า frontal plane นั่นเองจำได้ไหมเอ่ย เอาอีกรอบนึงนะคะ ถ้าเราผ่าโชะแบบนี้ แบ่งร่างกายออกเป็นทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เราจะเรียกระนาบนี้ว่า coronal plane หรือว่า frontal plane ค่ะ ทีนี้นะคะระนาบที่ 3 นะคะ ก็คือระนาบที่แบ่งท่อนของร่างกายนะคะ ออกเป็นท่อนบนและท่อนล่าง สมมติตัดแบบเนี้ยโชะนะคะ แบ่งเป็นท่อนบนแล้วก็ท่อนล่าง ถ้าลงมีดคุณเควินนะคะ ก็คือผ่าแบบนี้ชึบนะคะ แบบเนี้ยระนาบนี้นะคะ เราเรียกว่า transverse plane นะ ทบทวนอีกรอบนะคะ ถ้าเกิดว่าแบ่งร่างกายออกเป็นท่อนบนและท่อนล่างนะคะ เราเรียกระนาบนี้นะคะว่า transverse plane นะ อีกรอบทบทวนพร้อมๆกันนะคะ ถ้าแบ่งร่างกายออกเป็นซีกซ้ายซีกขวานะคะ เราเรียกว่า sagittal plane นะ ถ้าแบ่งร่างกายออกเป็นทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เราเรียกว่า frontal หรือว่า coronal plane ระนาบที่ 3 นะคะ แบ่งร่างกายออกเป็นท่อนบนและก็ท่อนล่างแบบนี้นะคะ เราเรียกว่า transverse plane นะ เก่งมากค่ะ อย่าลืมทบทวนนะคะ ทั้ง 3 ระนาบนี้ให้ขึ้นใจด้วยนะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย ระนาบทิศทางการผ่าในทาง Anatomy ไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหมคะ แล้วก็ใครนะคะที่สนใจคอร์สเรียนนะคะ หรือว่าตัวหนังสือสรุปนะคะ สามารถสอบถามทางด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลย จะได้เอาไว้ทบทวนคู่กับวิดีโอที่เรากำลังดูอยู่ค่ะ แล้วก็พี่นัทฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องชีวะใส่ใจไบโอด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย